ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆ เย้ เรามีของเล่นชิ้นใหม่มา รีวิวให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ นี่เลย โอ้โหโอ้โหเรามีไดโนเสาร์ไดโนซอรัส ตัวใหม่นี่มารีวิวให้น้องๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู แกะกล่องข้างในโหนี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ว้าว มีไฟ อืม เดี๋ยวเรามาแกะดีกว่านะ แทนแทน วับ โอ้ เป็นไงล่ะ นี่ยาว เฮ้ โอ้โห สวยงามเลยทุกคน โอ้มีหูด้วยเนี่ย หูใหญ่เลย อ้าว ตรงนี้ เป็นช่องใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อนนะครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้ว สวิตช์เปิดปิด อู้ my god เย้ โอ้โห เดี๋ยวเรามาเดิน ข้างล่างกันดีกว่า นี่เขาสวัสดหางได้ด้วย โอ้ เดี๋ยวพี่หมาตามไปด้วย พี่หมา โอ้โห มีไฟออกที่หูด้วยนะจ๊ะ เราก็อยู่กับแมมมอส แมมมอสไล่ชนแล้ว นี่เรามีพี่ม้าโทนี่มาด้วย ม้าโพนี่มาขายไอติม โอ้โหดู โดนลุมแล้วสู้ทุกคน โอ้โห มาใหม่นี่โดนลุมเลย นี่มีพี่โทนี่ด้วย โทนี่ขายไอติม เอาไอติมไปให้พี่ไดโนเสาร์หน่อย โดนพี่ช้างเหยียบแล้ว โอ้ลุมเลยทุกคน โอ้ นี่ ให้โชว์ตัวก่อนแล้วกัน นี่ โอเค ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย